สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับรายการ
ข่าวราดแกง
ดิฉันนางสาววิทยางานจำรัดค่ะ
ดิฉันนางสาวชมพูวัฒนาค่ะ
ค่ะประเด็นที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะคะก็คือยุคสมัยดนตรีตะวันตกนั่นเองค่ะ
หรือยุคเรเนซองส์ค่ะ สมัยเรเนซองส์หรือสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ เริ่มเมื่อประมาณคศ 1400 ถึง 1600 เพลงศาสนายังมีความสำคัญอยู่เช่นเดิม เพลงสำหรับประชาชนทั่วไปเพื่อให้ความบันเทิง ความสนุกสนานก็เกิดขึ้นด้วย การประสานเสียงได้รับการพัฒนาให้กลมกลืนขึ้น เพลงศาสนาเป็นรากฐาน ทฤษฎีการประสานเสียง
ค่ะเพลงในยุคนี้นะคะจะแบ่งเป็น2แบบนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบที่เรียกว่า imitative polyphony นะคะ คือมีหลายแนวและแต่ละแนวจะเริ่มไม่พร้อมกัน ทุกเสียงมีความสำคัญ ส่วนแบบที่2จะเรียกว่า homophony คือมีหลายแนว และเสียงจะบรรเลงไปพร้อมกัน
เพลงบรรเลงเริ่มมีบทบาทในยุคนี้ เครื่องดนตรีที่นำมาใช้ในการบรรเลงคือลูต ออร์แกนลม ฮาร์ปซิคอร์ด เวอร์จินัล ขลุ่ยเรคคอร์เดอร์ ซอวิโอ องค์ประกอบสำคัญอย่างหนึ่งของดนตรียุคนี้ ถูกนำมาใช้คือความดังเบาของเสียงดนตรีค่ะ หรือไดนามิก
ค่ะในศตวรรษที่ 15 นะคะ ประชาชนทั่วไปเนี่ยจะหลุดพ้นจากการปกครองระบอบศักดินา และก็กลายเป็นลัทธิสำคัญทางปรัชญา ศิลปินผู้ที่มีชื่อเสียงก็คือเลโอนาร์โด ดาวินชีนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมีผู้เชี่ยวชาญที่รู้เกี่ยวกับประวัติของเลโอนาร์โด ดาวินชีมา
ขอเชิญศาสตราจารย์แพทย์หญิงวณิชาขันธาค่ะ
ให้ ใช่เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นพวกเราขอเล่าประวัติเลโอนาร์โด ดาวินชีก่อนนะคะ เลโอนาร์โด ดาวินชี เป็นศิลปินชาวอิตาลี เกิดเมืองวินชีวันที่ 15 เมษายน คศ 1452 เสียชีวิตที่เมืองออมบัว ในวันที่ 2 พฤษภาคม คศ 1519 เป็นอัจฉริยะบุคคลที่มีความสามารถหลากหลาย เป็นทั้งสถาปนิกแบบเรเนซองส์ นักดนตรี นักเลขาคณิต นักวาดภาพ นักดาราศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์ ดาวินชีมีงานศิลปะที่มีชื่อเสียงหลายชิ้น เช่น พระกายอาหารมื้อสุดท้าย และโมนาลิซา ดาวินชีเป็นบุคคลแรกที่วางรากฐานด้านการบิน รวมถึงวิศวกรรมโยธา
ด้วยความที่เป็นบุรุษที่มีจิตวิญญาณรักในศาสตร์หลายแขนงนะคะ เลโอนาร์โดได้ทำให้เกิดจิตวิญญาณของสหภาพวิทยาการ ในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ และกลายเป็นบุคคลสำคัญของยุคนี้ค่ะ
วันนี้ก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับศตวรรษที่ 16 นะคะ มนุษยนิยมยังคงเป็นลัทธิสำคัญทางปรัชญา การปฏิรูปทางศาสนาและการต่อต้านทางการปฏิรูปทางศาสนาของพวกคาทอลิกนะคะ เป็นเหตุการณ์สำคัญอย่างยิ่ง ของคริสตศาสนา เพลงร้องแบบสอดประสานทำนองพัฒนาจนมีความสมบูรณ์แบบ เพลงร้องยังคงเป็นลักษณะเด่น แต่เพลงบรรเลงก็เริ่มนิยมกันมากขึ้น ในสมัยนี้นะคะ มนุษย์เริ่มเห็นความสำคัญของดนตรีมาก โดยถือว่าดนตรีเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต นอกจากจะให้ดนตรีในศาสนาสืบเนื่องมาจากสมัยกลาง และยังต้องเป็นการดนตรีของคฤหัสถ์เพื่อพักผ่อนในยามว่าง เพราะฉะนั้นในสมัยนี้ดนตรีของคฤหัสถ์และดนตรีศาสนามีความสำคัญเท่ากันนะคะ สรุปเลยนะคะ 1. บทเพลงใช้โพลิโฟนีส่วนใหญ่ใช้ 3-4 แนวในศตวรรษที่ 16 ได้ชื่อว่า The Golden Age of Polyphony 2. มีการพัฒนา rhythm ในแบบ Duple Time และ Triple Time ขึ้น 3. นะคะ มีการประสานเสียงใช้คู่ 3 ตลอด และเป็นสมัยสุดท้ายที่มีรูปแบบของการขับร้องและการบรรเลงเหมือนกัน เครื่องดนตรีในสมัยนี้นะคะ 1. เครื่องดนตรีในสมัยนี้ที่นิยมใช้กันได้แก่เครื่องสายที่บรรเลงด้วยการใช้คันชัก ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับพวกเราค่ะรอดแกงก็ต้องขอขอบคุณศาสตราจารย์แพทย์หญิงณัฐณิชา ขันทะด้วยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่ข่าวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ